I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับอ้าวทำไมมันค้างเนี่ยเอาอะไรกับนี้อ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ปาทุนมา สองพันสามร้อย นะครับนะจ้าเออรู้เรื่อง ก็จะมาขอจัดแบบสวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยนะครับนะอ่ะโอเคก็ตามสเต็ปนะครับเราซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะ ก็ไปที่ bet สิบก่อนแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไปรุ่นนะ ก็อย่าลืมนะครับใครดูอยู่นะครับอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับ ก็ที่สำคัญนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับจุ๊บๆนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยคุณรวยนะครับนะ คลิปนี้ขอสักสามสิบไลค์นะเออขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับสหายนะฮะ โอ้โหอะไรเนี่ยแปดหมุนคูณสองอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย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  หมุนเยอะไปก็ไม่ดีนะครับคูณเยอะไปก็ไม่ดีนะ <coughs> มันต้องพอดิบพอดีนะครับนะ อ่ะ จะมีอะไรมาสวยๆปะเนี่ย เอาเรื่องนะครับผมว้าวรัวๆนะครับผมจังหวะนี้ไปรุ่นนะ โอ้โหเกินไปวะนะ อ่ะโอเคขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย แต่ก็มีตัวแถมมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนะอ่ะได้อยู่ได้อยู่ อ่ะโอเค อุ้ยสวยเออแปดร้อยยี่สิบห้านะครับดอกนี้สวยงามครับ เออเต็มกาลาบิลนะครับโอ้โหเอาเรื่องโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับผม เป็นไง เต็มนะครับโอ้โหเต็มเกินไปกูนะ <coughs> อ่ะโอเคนะครับแต่ละดอกบอกเลยว่าสวยงามครับผม อ่ะขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับอันแน่พันเจ็ดนะครับผมโอ้โห เต็มการาบิลนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะเจ็บคอไปพูดเยอะนะครับ เอาเรื่องนะครับบอกแล้วแต่ละดอกสวยงามครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะ เดี๋ยวเจ็บคอนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะเออน่าจะเป็น super mega อีกเช่นเคยนะครับกดหยุดไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับอ่ะโอเค ไปดูกันต่อนะครับผมนะไปดูนะ เออ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีช่องเกมไอโลแล้วนะสำหรับสายโลนไปดูคลิปตลกตลกได้เลยนะครับนะสำหรับช่องป่าปอน V2 นะครับก็จะมีเกมเกี่ยวกับไอโลลงนะ ขอแบบเจมๆหน่อยเถอะ อ่ะโอเคนะครับสิบสองหมุนนะทุกคนนะก็โอ้โหซื้อไป ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับได้มา สามพันสี่ร้อย นะครับโอ้โหแตกยับเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ขอไปสิบเอ็ด สามสิบแล้วกัน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะเราเอากำไรวัดไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะไปดูกันเลยนะครับรอบนี้คูณเยอะหน่อยนะหมุนน้อยจัดนะครับ อ่ะโอเค โอ้โหเกือบสวยนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับได้ต่อนะครับจังหวะนี้เป็นไงแล้วก็โอ้ยสวยเว้ยเฮ้ย เอ้ยมาว่ะ เอาเต็มกาลาบิลนะครับผมวัยรุ่นเอา เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย นึกว่าจะไม่แตกนะโอ้แตกยับอีกแล้วนะครับมาเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะฮะ อ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่าเต็มการาเบลจริงๆนะครับ อ่ะโอเคสวยๆหน่อยสวยๆหน่อยปรับ อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับ ดอกสุดท้ายก็ยังมามาสวยๆนะครับโอ้โหเอาเรื่องจริงๆนะครับ แตกหมื่นนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอเออ บอกแล้วว่าเต็มการาเบลเป็นไง <laughs> นะก็หยุดไปเลยดีกว่านะครับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีตัวแถมมาอีกแล้วนะครับ แถมมาโจ๊ะๆเลยนะครับวัยรุ่นเอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ซื้อไปเท่าไหร่นะ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับโอ้โหแตกหมื่นฮ่าไม่ตู้ป้องด้วยตู้โบดีกูจีโก ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมอาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ